สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะเนาะ มื้อนี้แม่ปูกะ <coughs> ได้มีเวลามาสวัสดีทักทายทุกๆคนเนาะค่ะ หลังจากที่แบบว่าบ่ค่อยได้บ่ค่อยได้มีคลิปที่แบบว่า เต็มหน้าเจ้าของแบบนี้นอกจากเห็นแวบๆแน่ใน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 คลิปที่เป็นงานกลุ่มหรือว่าร่วมโตกันจังซี่นะคะจากก็จะเห็นแวบๆไป แต่ว่ามื้อนี้แม่ปูก็มีโอกาสได้มานั่งพูดคุยทักทายกันสักเล็กน้อยเนาะค่ะเนาะกะช่วงนี้กะอากาศหนาวคักค่ะสวีเดนติดลบมื้อนี้หนาวจัดเลยจนหนาวจนแม่แม่ปูไปโรงเรียนมื้อนี้หน้านี่แดงหมดเลยค่ะเหมือนกับหิมะมันกัดเหมือนกับความเย็นมันกัดนะคะมันหน้านี่มันแดงเป็นแบบดากลิงเลยอืมแดงเป็นดากลิงเอ่อเด็กน้อยไปโรงเรียนแม่ปูนี่แม่ปูเลิกเลิกเรียนแล้วค่ะเพิ่งกลับมาถึงบ้านแต่ก็แค่รอเวลาไปรับลูกแค่นั้นเองเรียนเรียนหนักค่ะแม่ปูขึ้นปีสองเทอมสองค่ะปีสองเทอมสองก็ค่อนข้างที่จะหนักเรียนหนักหาวิชาเต็มๆค่ะหาวิชามีแต่วิชาหนักๆก็จะมียาวิชาเกี่ยวกับตัวยานะคะ medicine ตัวยาจิตวิทยาอีกอันนึงนี่บ่รู้ว่ามันแปลเป็นภาษาไทยคือหยังนะคะเป็นอันนี้ตัวนึงเกี่ยวกับเกี่ยวกับพวกด้านการพยาบาลล่ะค่ะด้านการพยาบาลแล้วก็จะเป็นภาษาภาษาสวีเดนอีกระดับหนึ่งนะคะอีกหมายถึงว่าอีกขั้นหนึ่งแล้วก็จะเป็นการเมืองอืมเรียนอันเรียนอันการวิชาการอันดูแลและการพยาบาลมีเรียนการเมืองนำนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวกับพวกรายได้รายรับพวก economy อะค่ะพวกเอ่อเขาเอิ้นหยังพวกระบบการจัดการต่างๆอืมคันเราเฮ็ดงานคันคันเราอยู่ในสวีเดนจั่งซี้เราต้องรู้ในในระดับหนึ่งของเรื่องการเมืองการปกครองของสวีเดนนำค่ะมันก็มันก็ถือความเขาว่านั่นล่ะอืมก็เลยต้องพยายามขยันให้มันมันเพิ่มขึ้นอืมขยันให้หนัก อากาศช่วงนี้หนาว อืม แต่ว่าอยู่ในเรือนมันก็อุ่น อุ่น อุ่นสบายดีอยู่อะค่ะ ก็สุขภาพเด็กน้อยช่วงนี้ก็แข็งแรงทุกคนนะคะ บ่เจ็บบ่ไข้ แต่ว่าก็จะมีแค่แม่ปูนี่ค่ะเพิ่งฟื้นจากการเจ็บ เจ็บป่วย เอ่อ เจ็บอยู่อาทิตย์หนึ่งค่ะ หมายถึงว่าเป็นเหมือนกับ เป็นไข้ มันบ่แม่นไข้ เป็นเหมือนกับเวลาเราผิดกระบูน คันเป็นผู้หญิงเราที่เรามีลูกน่ะ จะเข้าใจว่าผิดกระบูนเป็นแบบใดนะคะ อาการของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไป ของแม่ปูเนี่ย จะเป็นคันกินหยังผิดเข้าไปสักอย่างหนึ่งเนี่ย อาการก็คือว่าจะสะบัดหนาว สะบัดหนาว จับสั่น แล้วก็ปวดตามเนื้อตามตัว ปวดหัว ปวดตามตัวเลยปวดกระดูก ปวดหยังจั่งซี้นะคะ แล้วก็จะหนาวสั่น อืม เมื่อคืนนี่ก็เกือบ เกือบบ่รอด มันต้องได้ใช้ทั้งกระเป๋าน้ำร้อนประคบข้างเทิง เอ่อ แล้วก็แผ่นความร้อนนะคะ แผ่นที่นอนนะคะ แม่ปูก็เปิดเบอร์สูงสุดเลยนอนเมื่อคืนนี้นะคะ บ่ซั้นมื้อนี้ไปโรงเรียนบ่ได้ อ่า ตื่นขึ้นมาตอนเช้าไคแหน่จักหน่อย ก็คือว่าอาการปวดโตน่ะมันหายไป แล้วก็เหลือปวดหัว ก็ตอนนี้ก็ยังคงเหลืออยู่นิดๆนะคะ แม่ปูเดี๋ยวก็กินยาเอาบ่เป็นหยังก่อนนอน เอ่อ แม่ปูได้ ได้นะอันในงานมาอีกเจ็ดอาทิตย์เนาะค่ะ ช่วงปิดเทอมของเจ้าของช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็ทางอั่นหัวหน้าที่ทำงานแม่ปูนะคะ ส่งใบ เอ่อ ส่งใบถามมา หมายถึงว่าใบเขาเอิ้นหยัง เอ่อ ใบเชิญ หมายถึงว่าใบถามเราน่ะว่า เอ่อ เขา เอ่อ ให้โควตาเราในการเฮ็ดงานซัมเมอร์นี่เจ็ดอาทิตย์เนี่ย เขาจะให้เจ็ดอาทิตย์นี่ก็คือว่าเธอสนใจบ่ ถ้าสนใจก็คือว่าให้ตอบ ให้ตอบรับไป yes or no จั่งซี้น่ะค่ะ อืม ก็เพราะว่าบ่จำเป็นจะต้องไปแบบว่าไป เอ่อ ไปหางานหน้าร้อนอีก บ่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ค่ะ บ่ต้องไปว่าเขียนข้อมูล แล้วก็เขียนส่งไปสมัครงานหน้า หน้าร้อนอีกรอบจั่งซี้น่ะ คือเราหมายถึงว่าเขารับเราเข้าอัตโนมัติเลย เพราะว่าเรา เราเฮ็ดงานกับเขาอยู่แล้วปีที่แล้วจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วก็เราก็เฮ็ด extra กับเขา หมายถึงว่าเฮ็ด เฮ็ดงานพิเศษนำเขานำจั่งซี้น่ะค่ะ เขาก็เลยแบบว่าให้โควตาเราก่อน อืม คือแม่ปูก็ตอบรับไปแล้วค่ะ เจ็ดอาทิตย์นะคะ มื้อนี้แม่ปูก็ได้โทรไป เอ่อ ไปหาหัวหน้าอยู่ว่าเธอได้รับอีเมลฉันบ่ที่ฉันตอบ ตอบ ตอบ อ่า ตอบรับงานไปแล้ว หัวหน้าบอกว่าได้รับแล้วซั้นเดะ เดี๋ยวเขาสิกำลังแบบว่าเฮ็ดตารางงานให้ เฮ็ดตารางเพราะว่าเขาต้องเบิ่งว่าพนักงานประจำคนใดที่เขาเจ้าจะลาพักร้อนช่วงใดช่วงใด เราสาม เราจะต้องไปแทนผู้ใดผู้ใดจั่งซี้น่ะค่ะ ในช่วง ช่วง ช่วง ช่วงอาทิตย์ใดจั่งซี้น่ะ ก็น่าจะประมาณช่วงเริ่มเดือนกรกฎาคมค่ะ แล้วบัดทีนี้แม่ปูปิดเทอม ปิดเทอมวันที่เก้าวันที่เก้าเดือนมิถุนา เด็กน้อยก็น่าสิประมาณประมาณเดียวเดียวกันนะคะ แล้วก็แม่ปูก็มี plan ไว้เนาะค่ะเนาะเพราะว่า แม่ปูจะต้องเฮ็ดงานแม่นบ่ค่ะเฮ็ดงานแล้วแม่ปูอยากเฮ็ดเต็มที่ ซึ่งแม่ปูขอหัวหน้าเขาเนี่ยเฮ็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็หมายถึงว่าอาทิตย์ละสี่สิบ ชั่วโมง อาทิตย์หนึ่งสี่สิบชั่วโมง เดือนละหนึ่งร้อยหกสิบชั่วโมงนี่คือหมายถึงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ็ดงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปกติแล้วเนี่ย อ่าแม่ปูเฮ็ดอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืมบ่ได้เฮ็ดเต็มบ่ได้เฮ็ดเต็มร้อยนะคะเฮ็ด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เอ่อ แม่ปูก็เลยมีมีมี plan ไว้เนาะค่ะ อันนี้ที่ที่คุยที่ที่ที่ plan ไว้ กับกับครอบครัวแม่ปู ว่า เอ่อเดี๋ยวแม่ปูสิเอา อาจจะเอาปุ๊บปั๊บเนี่ย ไปไปไว้เมืองไทยในช่วงปิดเทอมอืมเอาแม่ปูก็จะเอาลูกไปส่งไว้กับตากับยาย ให้ ให้อยู่หันก่อนในระหว่างที่แม่ปูเฮ็ดงาน เพราะว่าแม่ปูจะบ่ต้องพะวง แล้วก็บ่ต้องลำบากในการหาคนที่จะเลี้ยงลูก บ่ต้องแบบว่า ลำบากในการที่จะบอกว่าเบิ่งว่าไผ จะต้องไปรบกวนผู้ใดแบบว่าไผว่างบ่เบิ่งปุ๊บปั๊บให้แน่โน่นนี่นั่น เพราะว่าพี่ภูมิพี่เพชรแม่ปูบ่ห่วงเพราะว่าเขามีพ่อเขาที่จะดูแลอยู่แล้ว ซึ่งปุ๊บปั๊บนี่สิให้เขาดูแลตลอดมันก็บ่แม่นเพราะว่าบ่แม่นลูกเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เข้าใจตรงนี้อยู่ ซึ่งปุ๊บปั๊บนี่ก็ลูกเฮาร้อยเต็มร้อยอยู่แล้วก็ เฮารับผิดชอบคนเดียวจังซี้นะเพราะฉะนั้นแล้ว ก็เลยต้อง แก้ไขปัญหาเองก็แม่ปูก็บอกกับได้คุยกับตายายแล้วล่ะค่ะ เพิ่นก็ดีใจ เพราะว่าแม่ปูจะเอาหลานไปไว้ช่วงนั้นก่อน อัน กะกะ กะที่ที่ที่ plan ไว้แม่ปูกำลังเบิ่งตั๋วอยู่ค่ะ เบิ่งเบิ่งตั๋วตั๋วกลับอยู่ จะไปเอาลูกไปส่งไว้ก่อน แล้วพอดีแม่คันแม่ปูเฮ็ดงานเสร็จแล้ว ก็จะค่อยไปรับบ่ซั้นก็ ปลายปีค่อยไปรับก็ได้ ให้ปุ๊บปั๊บอยู่ยาวไป ที่เมืองไทยก่อนให้อยู่ให้อยู่แบบว่า ในช่วงที่แบบว่าให้แม่ปู ตั้งต้นสักแป๊บหนึ่งตั้งลำนิดนึงก่อนนะคะพอได้มันเฮ็ดงานต่อเนื่องได้เก็บเงินจักนิดนึงก่อน อืม